สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับมื้อนี้ สิมาพามาเฮ็ด ตีนติบข้าวครับผมใส่ตีนติบข้าวเนาะฐานติบข้าว หรือว่าบ้านเราเอิ้นตีนติบข้าวนี่แหละครับนี่หลังจากที่เราเย็บกล่องข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้ เราก็ต้องใส่ตีนมันครับนี่ อันนี้แหละครับที่เราสิเอามาเฮ็ดคือก้านตาลตากแห้งเราขดไว้แล้วครับ อันนี้ คือคลิปก่อนเราเฮ็ดเอาก้านตาลมาถากแล้วก็ขดไว้ มันก็มี คนที่ถามว่าคือเฮ็ดบ่ได้มันคือแตก ขอโทษหลายๆเด้อครับลืมบอกไปว่า ตอนเราตัดมาสดๆนี่เราเฮ็ดหยังบ่ได้เด้อครับเราต้องเอาไปตากแดดไว้ประมาณ4หรือ5มื้อให้มันหมาดหรือว่ามันเหี่ยวก่อนครับ จั่งค่อยเอามาถากตรงนี้ครับ เอามาขด มันค่อยสิขดได้ครับถ้าเราตัดมาใหม่ๆแล้วเอามาขดล่ะเวลาเราขดตรงนี้มันสิแตกครับมันบ่ได้ครับ ก็อันนี้ก็ถือว่า บอกบ่หมดเนาะครับเนาะเราบ่ได้บอกหมดก็ขอโทษหลายๆครับบกพร่องไป อันนี้ก็มาบอกใหม่ครับว่าเราต้องตากแดดก่อนครับ ตัดมา แล้วเราก็เอามาตากแดดไว้3หรือ4มื้อประมาณนี้แหละครับเราก็มาเบิ่งว่ามันหมาดหรือยังถ้ามันหมาดแล้วเราก็มาคือมาถากออก ถากออกแล้วเราก็มาขดนี่แหละครับนี่ขดแล้วก็ใส่ไม้หีบ ไม้ไผ่นะผ่าเป็นไม้หีบนี่ครับนี่คือปิ้งปลาปิ้งไก่นี่แหละครับมาหนีบไว้ที่เราคลิปก่อนๆที่เราเฮ็ดไว้นะครับ มันก็สิบ่แตกครับแต่ถ้าเอามาขดเลย มันแตกครับ ลืมบอก ตรงนี้ไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็สิมาเอานี่แหละครับใส่ขาของเขา หลังจากที่เรามาเราก็สิมาถากตรงนี้แหละครับถากออกแล้วก็ขดแล้วก็วัดขนาดนี่แหละครับวัดให้มันได้กับ นี่แหละครับวงนี่แหละครับนี่ เอาวง เลย ได้สีเขียวๆออกมาแดแล้วก็ระหว่างกึ่งกลางนี่แหละครับเนี่ยริมนี่กับริมนี่แหละครับให้มันอยู่กึ่งกลางนี่แหละครับนี่เอามาใส่ อันนี้เราก็ขดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็สิมาใส่คือเราขดแล้วเราก็เจาะรูตรงนี้แหละครับนี่เพราะเราสิเอาเชือกหยักนะครับนี่ มันก็สิได้ประมาณนี้แหละครับนี่ เดี๋ยวเราก็เอาเชือก เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะเอาเชือกหยักรูมันให้เบิ่งครับนี่หยักให้มันติดกันให้มันเป็นวงกลมนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งเลยครับ นี่แหละเชือกที่เราเตรียมไว้นะครับนี่ ขอดตรงนี้ครับ หนีบมันนิดนึงให้ปลายมันแหลมๆครับมันค่อยเข้ารูง่าย นี่ครับ แล้วก็สอดจากด้านในเนาะ ดึง แล้วก็มาสอดรูนี้แหละครับ ก็สอดให้มันครบทั้ง3รูนะครับที่เราเจาะไว้ นี่ครับ นี่ครับ เห็นเนาะ เราก็มาเฮ็ดให้มันสนิทกันดึงให้มันตึงๆเลยครับนี่ ให้มันตึงๆนะครับเนาะ ก็สิแนบกันแบบนี้แหละครับติดกันแบบนี้ล่ะ มันยังใหม่ๆอยู่มันก็ อาจสิตีนแตกตีนหยังเราก็หาการตานแล้วครับง่ายๆ นี่แหละครับนี่เราก็สิมาใส่เนาะ ใส่ก็สิแบบนี้แหละครับนี่ เราก็สิมาเย็บใส่เดี๋ยวเราเบิ่งขั้นตอนการเย็บแล้วเนาะครับเนาะ เราสิมาเย็บตีนกองข้าวใส่เนาะครับเนาะนี่เราสิมาเย็บใส่หน่วยมันนะครับนี่ เราก็วัดเบิ่ง แล้วครับเอา ตรงไหนจุดใดเราก็วัดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะตอนนี้เราสิมาเย็บใส่ครับนี่ เชือกกับ นี่แหละครับด้าย ไนลอนกับเข็ม ตรงนี้เราก็มา ใส่เหล็ก เหล็กเจาะครับเหล็กแทง เพราะว่ามันแข็ง เข็มเราบ่สามารถสิ แทงได้ครับเราก็ใช้เหล็กนี่ละแทง จำนวนรอบนี่เราก็แล้วแต่เราเนาะเราอยากให้มัน มั่นคงแข็งแรงแน่นเราก็เอาสัก3รอบหรือ4รอบก็ได้ครับ บ่เป็นหยังครับ บ่กำหนดตายตัวครับของแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ปมตรงนี้แหละครับนี่ไว้มันหลุดเวลาเรา เย็บไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะครับเนาะตีนกองข้าว หรือว่าบางคนอาจสิเอิ้นฐานกองข้าว แต่ว่าเราก็เอิ้น เอาง่ายๆแล้วเนาะคือเราเคยเอิ้นว่าตีนกองข้าวเราก็เอิ้นตีนกองข้าว นี่แหละครับนี่ เฮ็ดจากก้านตาลครับ อันนี้เป็นหน่วยครับ หน่วยกองข้าวฝายังบ่แล้วครับฝายังบ่ได้เฮ็ด ยังบ่ได้เย็บไอ้ฝาปิดเลยฝาปิดตรงนี้นะครับนี่ ปิดไปก็สิเป็นแบบนี้แหละครับนี่เพราะว่ามันยังบ่แล้วเนาะ ตั้งแต่เราเฮ็ดตีนเฮ็ดนั้นมันเรียบร้อยก่อนเดี๋ยว เราสิมาเย็บฝามันนี่ฝาของเขา คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมอีสานบ้านสามพร้าวของเราฝากกดไลค์กดติดตามช่องอีสานบ้านสามพร้าวได้เด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ